กลับมาพบกันอีกครั้งกับ WKP Auto วันนี้เราจะพาไปดูอะไรที่แตกต่างออกไปจากปกติเล็กน้อย ปกติเรามักจะพูดถึงรถยนต์รถบรรทุกหรือเทคโนโลยียานยนต์ต่างๆ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้มาดูเครื่องยนต์หรือล้อรถ เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องจรวดและขีปนาวุธกันครับ โดยเฉพาะโครงการขีปนาวุธของประเทศไทยที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในช่วงนี้ นั่นก็คือ นเรศวร-2000 วันนี้จะไม่ใช่การโฆษณาไม่ใช่คลิปโปรโมทอาวุธ แต่จะเป็นการรีวิววิเคราะห์ทั้งเรื่องสมรรถนะการใช้งานและราคาคุ้มค่าหรือไม่เหมือนกับที่เรามักจะรีวิวรถยนต์ให้ทุกคนได้ฟังกัน เวลาพูดถึงประเทศไทย คนส่วนใหญ่จะนึกถึงการท่องเที่ยว อาหารริมทางชายหาด หรือแม้กระทั่งรถกระบะยอดนิยมจากค่ายญี่ปุ่น แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือประเทศไทยเองก็กำลังพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและเทคโนโลยีทางทหารของตัวเองมานานหลายปีแล้วหนึ่งในความพยายามนั้นก็คือการพัฒนาระบบขีปนาวุธในประเทศ เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติ และสามารถดูแลซ่อมบำรุงและใช้งานได้เองอย่างยั่งยืน นเรศวร-2000 ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นที่สุดชิ้นหนึ่ง และเพิ่งมีการสาธิตการยิงจริงให้เห็นไปเมื่อไม่นานนี้ วันนี้เราจะลองมองกันแบบเดียวกับที่เราเปรียบเทียบสมรรถนะและราคาของรถยนต์ ว่าขีปนาวุธรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย นเรศวร-2000 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก ออกแบบมาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันและตอบโต้ทางไกล สามารถยิงจรวดพิสัยไกลไปยังเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบถึงหลายร้อยกิโลเมตร ต่างจากปืนใหญ่ดั้งเดิมที่ยิงได้แค่ระยะใกล้ๆระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงได้ไกลกว่า เร็วกว่าและแม่นยำกว่ามาก ในเรื่องสมรรถนะจุดแรกที่ต้องพูดถึงคือ ระยะยิง มีรายงานว่าระบบนเรศวร-2000 สามารถยิงได้ไกลประมาณ 150-200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้ระยะนี้จัดว่าใกล้เคียงกับระบบจรวดรุ่นใหม่ๆของจีนและรัสเซียแม้จะยังไม่เท่ากับระบบขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกา อย่าง HIMARS ที่ทำระยะได้มากกว่า แต่สำหรับความต้องการของไทยแล้ว 150-200 กิโลเมตร ถือว่าเพียงพอในการครอบคลุมพื้นที่สำคัญและสร้างอำนาจการป้องปรามที่ชัดเจน เรื่องถัดมาคือ ความแม่นยำ สมัยนี้สงครามไม่ใช่แค่ยิงให้ถึง แต่ต้องยิงให้ตรงเป้าด้วยเพราะถ้าพลาดไปแค่ 1 กิโลเมตร ก็อาจจะทำให้การโจมตีไร้ผลได้เลย นเรศวร-2000 มีการติดตั้งระบบนำวิถีที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำขึ้นกว่ารุ่นเก่าที่เป็นจรวดไม่บังคับทิศ แม้อาจจะยังไม่ถึงขั้นเทียบเท่าระบบ GPS ขั้นสูงจากตะวันตกแต่ก็นับว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทย เปรียบได้เหมือนการขับรถที่พวงมาลัยแม่นยำ ทำให้มั่นใจได้ว่ามุ่งไปตรงไหนก็ไปถึงตรงนั้นจริงๆ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือ ความคล่องตัว เพราะระบบยิงติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้เร็วและง่าย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์จริง เพราะถ้าเครื่องยิงอยู่กับที่ก็จะถูกโจมตีโต้กลับได้ง่ายความสามารถในการเคลื่อนย้ายนี้ทำให้ไทยสามารถกระจายกำลังป้องกันไปตามภูมิภาคต่างๆได้สะดวกมากขึ้นคล้ายกับรถที่สามารถวิ่งได้ทั้งในเมือง บนถนนใหญ่ หรือแม้กระทั่งเส้นทางที่ทุรกันดาร เรื่อง อานุภาพ ก็ไม่ธรรมดาจรวดแต่ละลูกของนเรศวร-2000 บรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูงที่สามารถทำลายล้างพื้นที่กว้าง เช่นรันเวย์สนามบินหรือยานพาหนะจำนวนมากในครั้งเดียว อานุภาพนี้เหนือกว่ากระสุนปืนใหญ่ธรรมดาหลายเท่า เปรียบได้กับการเปรียบรถยนต์เล็กกับรถบรรทุกเครื่องยนต์หนักๆซึ่งคนละระดับกันเลยทีเดียว เข้าสู่ประเด็นที่หลายคนอยากรู้ที่สุดก็คือ ราคา เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์มักจะแพงมหาศาล หากซื้อจากต่างชาติระบบอย่าง HIMARS ของอเมริการาคาตัวรถยิงอย่างเดียวก็ราว 5 ล้านดอลลาร์ และแต่ละลูกจรวดราคากว่า 100,000 ดอลลาร์ แต่ระบบนเรศวร-2000 ที่ไทยผลิตเองมีต้นทุนต่ำกว่ามากทำให้สามารถจัดหาได้จำนวนมาก โดยไม่กระทบงบประมาณมากนัก ถึงแม้จะไม่มีตัวเลขที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการประเมินว่าราคาต่อคันและต่อจรวดถูกกว่าระบบนำเข้าเกือบครึ่งหนึ่ง หรือมากกว่านั้นเสียด้วยซ้ำเปรียบง่ายๆ ก็คือถ้า HIMARS เป็นเหมือนรถสปอร์ตหรูราคาแพงนเรศวร-2000 ก็คือกระบะบ้านเราที่แรงทนราคาถูกกว่าแต่ใช้งานได้จริงและได้ปริมาณมากกว่า ดังนั้นเมื่อเรามองในแง่ ความคุ้มค่าคำตอบคือใช่ระบบนี้ให้สมรรถนะที่เหมาะสมในราคาที่เอื้อมถึงได้ ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดในโลกแต่ดีพอสำหรับประเทศไทยที่สำคัญคือมีศักยภาพในการผลิต ซ่อมและพัฒนาได้เองในประเทศลดการพึ่งพาจากต่างชาติ เป็นเหมือนการเลือกใช้รถที่มีศูนย์บริการในประเทศ ไม่ต้องสั่งอะไหล่จากอีกซีกโลก ซึ่งตรงนี้มีความหมายทางยุทธศาสตร์อย่างมาก แน่นอนว่าก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างระยะยิงและความแม่นยำยังด้อยกว่าระบบชั้นนำระดับโลก การผลิตยังไม่ใช่ในปริมาณมากพอที่จะใช้ในสงครามใหญ่ และระบบนำวิถียังไม่ล้ำเท่ากับตะวันตก แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่มีมาก่อนหน้านี้แล้ว ต้องบอกว่าเป็นการก้าวกระโดดอย่างแท้จริง ถ้ามองในภาพรวมสิ่งที่นเรศวร-2000 แสดงออกมาคือการที่ไทยสามารถยืนบนขาของตัวเองได้มากขึ้นในเรื่องการป้องกันประเทศ เหมือนกับการที่ประเทศมีอุตสาหกรรมรถยนต์ของตัวเอง ไม่ต้องนำเข้าทั้งหมดจากต่างชาติ และยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกมากในอนาคต หากจะเปรียบเทียบให้แฟนๆ WKP Auto เห็นภาพง่ายๆ ก็ให้นึกถึงรถบรรทุกสมรรถนะสูงที่ไม่ได้ใช้บรรทุกของ แต่ใช้ปล่อยจรวดแทนตอนยิงจริง ก็มีทั้งไฟควันเสียงดังอลังการคล้ายกับการดูรถแข่งสปีดสูงที่ปล่อยพลังออกมาเต็มที่ เรามักจะดูแรงม้าและแรงบิดของรถยนต์ แต่ที่นี่เรากำลังดูระยะยิงน้ำหนักหัวรบและความแม่นยำ สรุปแล้วนเรศวร-2000 อาจจะไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดในโลก แต่ก็เหมือนกับรถกระบะที่ทนถึก ใช้งานได้จริงคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายสมรรถนะถือว่าดีราคาไม่แพงเกินไป และที่สำคัญคือไทยสามารถผลิตเองได้ในบ้านเรา เป็นก้าวใหญ่ที่น่าภูมิใจสำหรับประเทศ และนี่ก็คือการรีวิวที่แตกต่างออกไปของ WKP Auto วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงรถยนต์ แต่เรากำลังใช้มุมมององค์การรีวิวแบบเดียวกันมาวิเคราะห์ขีปนาวุธไทย หวังว่าทุกคนจะชอบถ้าใครสนุกกับคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา